เผยเรนเดอร์ OPPO Reno9 Series โชว์ดีไซน์พรีเมียม อาจเปิดตัวเร็วๆนี้ ก่อนหน้านี้ได้มีข้อมูลของสมาร์ทโฟน OPPO Reno9 Series ออกมาบ้างแล้วครับ ล่าสุดก็ได้มีการเผยภาพเรนเดอร์ออกมาทั้ง 3 รุ่นคือ OPPO Reno 9 OPPO Reno 9 Pro และ OPPO Reno 9 Pro Plus โดยทาง Leakster ชื่อดังที่ได้เผยภาพเรนเดอร์ของ OPPO Reno 9 Series ทั้ง 3 รุ่น ที่มีดีไซน์คล้ายกับรุ่นก่อน คือมีหน้าจอลงขอบโค้งทั้ง 2 ด้าน เจาะรูกล้องหน้าที่ตรงกลาง ตัวเครื่องเพรียวบาง โดยโมดูลกล้องจะยื่นออกมาจากตัวเครื่องเล็กน้อย และฝาหลังเป็นคริสตัลเป็นประกาย ส่วนข้อมูลสเปคที่เผยมามีตามนี้ครับ ในรุ่น OPPO Reno 9 มีหน้าจอ OLED ลงขอบโค้งขนาด 6.7 นิ้ว คมชัดระดับ Full HD Plus มีค่า refresh rate 120 Hz ใช้ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon 778G ให้กล้องหลังคู่ ความละเอียด 64 ล้านกับ 2 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 32 ล้านพิกเซล มีเซ็นเซอร์สแกนมือใต้หน้าจอ ให้แบตเตอรี่มาที่ 4,500 มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว 67 วัตต์ SuperVOOC ส่วนสเปคของ OPPO Reno 9 Pro มีหน้าจอ OLED ลงขอบโค้งขนาด 6.7 นิ้ว คมชัดระดับ Full HD Plus รองรับค่า refresh rate 120 Hz ใช้ชิปประมวลผล Dimensity 8100 Max ให้กล้องหลังคู่ ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ Sony IMX 890 กล้อง Ultra Wide ความละเอียด8ล้านพิกเซล ใช้หน่วยประมวลผลภาพ MariSilicon X ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 32 ล้านพิกเซล มีเซ็นเซอร์สแกนมือใต้หน้าจอ ให้แบตเตอรี่มาที่ 4,500 มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว 67 วัตต์ SuperVOOC ส่วนในรุ่น OPPO Reno 9 Pro Plus มีหน้าจอ OLED ลงขอบโค้งขนาด 6.7 นิ้ว คมชัดระดับ Full HD Plus รองรับค่า refresh rate 120 Hz ใช้ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon 8 Gen 1 ให้กล้องหลัง 3 ตัว เลนส์หลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ Sony IMX 890 รองรับ OIS เลนส์ Ultra Wide ความละเอียด8ล้านพิกเซล และเลนส์ความละเอียด2ล้านพิกเซลอีกตัวครับ ใช้หน่วยประมวลผลภาพแบบ MariSilicon X ให้กล้องหน้าความละเอียด 32 ล้านพิกเซล มีเซ็นเซอร์สแกนมือใต้หน้าจอ มีมอเตอร์แบบ X Axis Linear ให้แบตเตอรี่มาที่ 4,700 มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว 80 วัตต์ SuperVOOC คาดว่า OPPO Reno 9 Series จะเปิดตัวเร็วๆนี้ครับ
ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ